รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันที่ฟาร์มไก่นะคะ มาดูฟาร์มของลุง
ถ้าฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำน้ำตาเธอ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่นะคะเชิญเข้ามาเลยค่ะ
ฉันจะไม่ไป ไกลๆที่ไหน ฉันจะรักเธอรักเธอ
และสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นการ เลี้ยง แม่ไก่เพื่อจะเก็บไข่มา จำหน่าย ถ้ามันแตก หล่นหลับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานทำอาหารสัตว์นะคะ ทำอาหารไก่เพื่อให้ไก่บริโภค
ทำอาหารไก่อาหารสัตว์ได้งั้นเนี่ยนั่นตัวเครื่องบด ข้าวโพด บดมาเข้าในถัง เหล็ก แล้ว
ลูกค้าส่วนมาก ไข่เก็บเวลาไหน
สองเวลา
สองเวลา
11 โมงเวลาหนึ่งแล้วก็บ่าย 3 โมงครับ
จับเลยก่อน ลองจับเลยก่อน อีกพอเพียงมาใช้มาประยุกต์ใช้ยังไงบ้างคะ
เศรษฐกิจพอเพียงก็หนึ่ง เจ้าของฟาร์มไม่เที่ยวเตะไม่กินเหล้าเมายาไม่สำมะเลเทเมาพอหรือยัง
โอ้ย
เศรษฐกิจก็พอเพียงก็ ผัวเมียช่วยกันภูเขาสูงใหญ่ก็พังทลาย สโลแกนนะ
สโลแกน
ผัวเมียช่วยกันภูเขาสูงใหญ่ก็พังทลาย นะ เราเป็นปลาเล็กหากินลัดเลาะไปตามโขดหินมีหรือปลาใหญ่จะมางาบได้
อุ้ยหลุด
แล้วก็ การเกษตร
ตอนนี้เราก็จะไปเก็บไข่ไก่กันนะคะ
แจมแจดมแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ
นี่เราก็มาถึงการ คัดไข่นะคะ นี่คือเครื่องคัดไข่
เดี๋ยว
เป็นคลื่นไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอา
ค่ะวันนี้เราจะมาคัดไข่กันนะคะ
ไหม
วิธีขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนคือเอาไข่ที่เก็บมาจากฟาร์ม เสร็จแล้วก็มาตั้งไว้นี่ทีละ5แผงโต๊ะคัดไข่ แล้วก็มีพนักงานอีกคนหนึ่งหยิบใส่ราง คนที่หนึ่งหยิบใส่รางคนที่สองไข่จะกิ้งลงไปชั่งน้ำหนักเป็นเบอร์ 0เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4เสร็จแล้วมือที่สองก็หยิบไข่ใส่แผง
โอ้ยมันจะเตะ อ๋อตั้ม
ตาม
ไปหยิบไข่ได้
เรียงเบอร์
หยิบไข่ใส่แผง
ไหมอ่ะ ดูดิ
ตามเบอร์ครับเบอร์0เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4เบอร์ 5
โอ้ยยา
แตกเสียว
ก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงตอนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร
สำหรับวิธีการวางนะคะ เราก็จะเอาหัวแหลมๆของไข่ลงไปที่ในช่องนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาทางที่มัน ไม่แหลม <laughs> มันก็จะทำให้ไข่แตกได้นะคะ มองนะสำหรับนี้นะคะคือไข่ที่เราจะเตรียมจำหน่ายได้แล้วนะคะ ภาพของไข่
เป๊ะครับ
ของฟาร์มมีชัยฟาร์มไก่เป็นยังไงบ้างคะ
ใหม่สด ใหม่สดทุกวันเลย
เฮ้ยเหมือนฟาร์มเฮาส์เลยอะ
เหมือนฟาร์ม แล้วเราจะส่งต่อไปที่ฟาร์มใช่ไหมคะ
ใช่
จะจำหน่ายในราคาเท่าไหร่
เอาไป จำหน่ายในราคาเท่าไหร่
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันค้นไข่ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาช่วยลุงเขาแพ็คของส่งออกไปในท้องตลาดกันนะคะ
ใช้น้ำ
คอยนานแล้วรอมานานยังหาไม่เจอ คนดีๆอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ สุดท้ายแล้วคงต้องยืนเวว่า ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก่อนนอนก็มีแต่เงาตื่นมาก็ยังคงเช้ายังหาไม่เจอ อยากมีสักคนที่คอยห่วงหา เฝ้ารอทุกคืนจนใจอ่อนล้า ไม่มีสักคนหนึ่งไม่เจอสักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่งเข้าสู่อำเภอรองค่ะ
เธอรู้บ้างไหม ต้องใช้เวลาเท่าไรกว่าจะลืมเธอ อย่าตอกย้ำให้ช้ำมันลึกลงไปกว่าเดิมได้ไหมเธอ หากไม่รักก็อย่าซ้ำโปรดอย่าทำเป็นสนใจ เก็บคำถามคำนั้นเอาไว้ ก่อนฉันคนนี้จะหยุดหายใจ